ประมาณวันเสาร์
อ๋อขึ้นวันเสาร์นี่เอง
แต่มันไม่ไหลมาหลายปีแล้ว เอาแล้ว เดี๋ยวผมต้องติดสัมภาษณ์ใหม่ดีกว่า เอารบกวนสัมภาษณ์เสร็จ ได้พี่ก็ถามพี่ก็พอดีเลย มันเคยผุดเหรอ
เพราะว่ามันเคยมีอยู่นะ ตรงนี้
เดี๋ยวขอเสียงหน่อยพี่
ก็จะเอาไปใส่ต้นไม้
เขาเชื่อว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า
ไปใส่โอ่ง
ไอโองเรามีความเชื่อว่าเป็นน้ำสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ ก่อนหน้านี้มันเคยผุดมาแม้น้ำตรงจุดเนี้ย
เอ๊ะเขาว่ามันเคยผุดมาอยู่นะหลายสิบปีแล้วไม่ผุด
หลายสิบปีแล้ว ตอนนั้นชาวบ้านเรียกน้ำผุดตรงนี้ว่าอะไรพอมีประวัติไหม
ของเจ้าพ่อขุนด่านนี่แหละครับ
เชื่อว่าเป็นน้ำผุดของเจ้าพ่อขุนด่าน แล้วก็มี สรรพคุณในเรื่องของการรักษาอาการเจ็บไข้ได้ป่วย
ใช่ใช่ใช่
แสดงชาวบ้านพอทราบข่าวก็มาเอาน้ำเรื่อยๆเนาะ
ก็จะลองเอาไปดู เอาไปใช้
อ๋อลองดูนะพี่ ลองดู
ไปใส่น้ำปรุงน้ำโอ่งน้ำกินไว้
อ๋อครับครับ
เผื่อ
ส่วนของน้ำผุดที่หน้าศาลเจ้าพ่อขุนด่านมันมีประวัติความเป็นมายังไงบ้างครับ
ก็ ประวัติเป็นมาของน้ำพุตรงนี้ตั้งแต่ 2,500 ต้นๆแล้วที่ผมมาอยู่ตรงนี้นะครับว่ามันมีมานานแล้วเมื่อก่อนนี้การสัญจรไปมาเมื่อสมัยสัก 40-50 ปีที่แล้วเนี่ย น้ำมันจะผุดเกือบทุกปีเมื่อสมัยนั้น
ครับ
มาถึงตอนนี้การเจริญของบ้านเมืองมันเจริญแล้วก็มีการทำถนน ลักษณะปิดน้ำไว้เพื่อจะไม่ให้น้ำมัน ไหลเหมือนสมัยก่อน
ครับ
ตอนนี้ณปัจจุบันผมเชื่อว่าน้ำที่มันสะสม ในส่วนของที่บนเขาของหลังเจ้าพ่อขุนด่านเนี่ย ธรรมดาเลยที่เขาเชื่อกันมาว่ามันมีน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่นะตรงนี้ แล้วตอนนี้น้ำอาจจะเต็มพื้นที่ที่กักเก็บไว้ก็เลยอยู่ พุขึ้นมาไหลพุขึ้นมา
ไหล อ๋อ แสดงว่าก่อนหน้านี้เคยผุดมาแล้ว
ผุดมาตอนสมัยที่ผมยังเป็นเด็กอยู่มา50กว่าปีที่แล้ว
อ๋อเคยผุดแล้ว
มันเป็นน้ำพุของเจ้าพ่อขุนด่าน
แต่ชาวบ้านบางคนเอาไปดื่มกินไปใส่โอ่งตามความเชื่อ
ก็ ตามความเชื่อครับเพราะว่าน้ำตรงนี้อย่างน้อยๆหน้าเจ้าพ่อขุนด่านทำให้ทุกคนเชื่อมั่นของความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าพ่อขุนด่าน
หมายถึงเจ้าพ่อขุนด่านเนี่ยชาวบ้านนับถืออยู่
นับถือครับไม่ว่าผู้สัญจรไปมาหรือตลอดทั้งพี่น้องชาวตำบลซับแดงให้ความเคารพนับถืออยู่ตลอด
ไม่อันนี้พี่เคยมือลงล้วงเข้าไปดูไหมมันลึกไหมมันดันขึ้นมาจากท่อลึกไหม
ระวังรถนะครับ
มันใสด้วยเนาะพี่เนาะ
ใสครับใสน้ำใสมาก
น้ำอ่ะ น้ำมีความใสไงชาวบ้านก็เลยเชื่อว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วยไง นู่นน่ะใสกิ้งเลย